สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะมาทำต้น ตะโกสวนป่านะครับ ครับผมสำหรับ บอนไซทรงสวนป่าเนี่ยนะครับ ก็เป็น บอนไซอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ ผมมองว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ คือ มันจะทำให้ บอนไซเนี่ยดูเหมือนป่าจริงๆนะครับ คือเรามองไปในป่าแล้วเรารู้สึกแบบ มันเป็นป่าแล้วก็รู้สึกอย่างผมจะรู้สึกสบายใจเวลาได้มองไม้สวนป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ ในสวนผมเองเนี่ยก็มีหลายต้นนะครับที่เป็นไม้สวนป่านะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบ เล่นไม้แบบสวนป่าหรือไม้ที่ มีหลายๆต้นในกระถางเดียวเนี่ยครับ ก็ แนะนำนะครับให้มาดูคลิปนี้กันนะครับ ต้นตะโกต้นนี้เป็น สวนป่าแต่ว่าเป็นไม้สวนป่ารากเดี่ยว สวนป่ารากเดี่ยวหมายความว่ายังไงนะครับ สวนป่ารากเดี่ยวก็คือ ลักษณะ ของป่าเนี่ยจะออกมาจากลำต้นหรือออกมาจากราก ของต้นต้นเดียวนะครับ ก็จะเรียกว่าสวนป่ารากเดี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับว่าไม้ต้นนี้ออกมาจาก ลำต้นต้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นตอนะครับ เป็นต้นตอของไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพอมันตายไปตรงนี้มันตายไปนะครับ มันก็จะมีต้นเล็กๆที่แบบ เกิดขึ้นมานะครับ จากโดยรอบของบริเวณตอเนี่ยนะครับ ก็เป็นลำต้นขึ้นมานะครับ จริงๆมันมีต้นตรงกลางต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันแน่นมากผมก็เลยตัดออกไปนะครับ ก็เลยทำให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็สวนป่าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าที่ออกมาจากรากเดียวนะครับ เป็นสวนป่ารากเดี่ยว หรือว่าจะเป็นแยกเป็นต้นๆ ก็ถือว่าเป็นสวนป่าเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะเรียกอันนี้ว่ากลุ่มกอนะครับ แต่ผมมองดูแล้วว่ามันเป็นสวนป่า นะครับ ตะโกต้นนี้นะครับ อยู่กับผมมาแล้วประมาณ 4 ปีนะครับ เป็นไม้ที่ขุดมาจากข้างทางนะครับ ขุดมารุ่นเดียวกันกับตะโกโคนคู่ เมื่อประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ จะเป็นตะโกโคนคู่ ต้นนั้นเอามารุ่นชุดเดียวกันนะครับ ส่วนมากนะครับ ต้นตะโกที่เป็นไม้สวนป่าเนี่ย ผมเคยได้ยินอาจารย์สุรพลครับ เป็นหนึ่งในผู้เล่นบอนไซในชมรมบอนไซโคราชท่านเสียไปแล้วนะครับ ขออนุญาตอ้างถึงอาจารย์ สุรพลนะครับ ท่านบอกว่า ไม้สวนป่ารากเดี่ยวเนี่ย ของท่านเนี่ยนะครับ จะทิ้งลำต้น เพราะว่าเหมือนกับ ตัวเมนหลักเนี่ยเขา เลี้ยงทุกกิ่งทุกลำไม่ไหว เพราะฉะนั้นของแกก็ส่วนใหญ่ จะทิ้งไป แต่ของผมตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาที่ทิ้งกิ่งบางต้นทิ้งกิ่งครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นทิ้งต้นนะครับ ทิ้งแค่กิ่งบางกิ่งไปนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย มันจะมีบางกิ่งที่ตายไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นป่าแบบเดี่ยวๆเนี่ยจะรอด อันนี้ก็ เป็นข้อมูลจากท่านอาจารย์สุรพลนะครับ ผมก็จะพยายามรักษาไว้ให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ฟอร์มก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ก็สำหรับต้นตะโกต้นนี้วันนี้นะครับ ผมจะทำการริดใบนะครับ จะยังไม่เข้าลวดเพราะว่า กิ่งที่แตกออกมาใหม่เนี่ยน้อยมากนะครับ มันอยู่ในช่วงหน้าหนาว คือผมริดใบก่อนเข้าหน้าหนาว แล้วช่วงหน้าหนาวเขาแตกไป แตกแต่ใบไม่แตกยอดใหม่นะครับ ก็เลยจะทำการแค่ริดใบแล้วก็เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ อาจจะใช้กระถางเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนดินใหม่เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าดินที่ติดมากับเขาเนี่ย มัน เป็นดินเหนียวนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนดินอะไร มากมายนะครับ ก็คือดินเก่าเนี่ยก็จะ มีดินหินภูเขาไฟ แต่ว่าผสมกับดินร่วนเข้าไปด้วย ซึ่งไม่โอเคนะ ณ ตอนนั้นคือยังไม่ทราบข้อมูลก็เลยผสมเข้าไป นะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ยังเป็น ดินเหนียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะเปลี่ยนเป็นหินภูเขาไฟทั้งหมดนะครับ ยังไม่กล้าพอที่จะล้างดินออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมจะเหลือดินติดกับตุ้มไว้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะล้างออกนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นมาเริ่มริดใบกันก่อนเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการริดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ต้นตะโกต้นนี้ฮะ ก็จะเห็นว่า รายละเอียด เริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า กิ่งรายละเอียดที่แตกออกมาเนี่ย มันยังเล็กอยู่นะครับ ผมจะยังไม่เข้าลวดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ถอดลวดเก่าออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วจะทำการเปลี่ยนดินนะฮะ อย่าลืมนะครับ นักเล่นบอนไซทุกท่าน ใช้ผ้า ปิดหน้ากระถางเอาไว้เวลาริดใบนะครับ จะได้สะดวกต่อการ เก็บใบออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการถอดลวดออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีลวดบางเส้นที่ กิ่งนี้หุ้มลวดไปแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถอดลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูทรงก่อน โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการ เตรียมดินเตรียมกระถางนะครับ เดี๋ยวจะ สางรากออกนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนกระถางครับ มาลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการ เขี่ยดินออกนะครับ จะเห็นว่า ดินช่วงที่ติดมากับ ตุ้มเนี่ยจะเป็น ดินเหนียวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าดินที่ผมเปลี่ยนใหม่เนี่ย ผมจะ ผสมหินภูเขาไฟเข้าไปด้วยในดินนะครับ ส่วนที่เป็น ผสมหินภูเขาไฟเนี่ย ก็จะมีรากฝอยเยอะ นะครับ เยอะกว่าส่วนที่ อยู่ ที่เป็นดินเหนียวพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับ ก็คือจะ ลองล้างดินออกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ คือดินที่เป็นดินเหนียวเนี่ยจะออกครึ่งหนึ่งเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ก็จะ ล้างรากออก อาจจะ เริ่มจากฝั่งทางนู้นดีกว่านะครับ เพราะว่าทางนี้ มันมีลำต้นเล็ก ถ้าเกิดตายก็ไม่เป็นไร ไม่เสียดาย จะเหลือลำต้นเมนใหญ่เอาไว้ครับ เดี๋ยวจะลองล้างรากฝั่งทางนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะสางดินต่อนะครับ โอเคครับ ผมก็ทำการสางราก ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะลองทดลองดูนะครับ จะเหลือราก เหลือดินไว้ติด รากไว้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะสร้างรากใหม่ อยากได้รากฝอยนะครับ ก็เลยต้อง ลองดูนะฮะ อาจจะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าตอนแรกมันมีรากตรงนี้เส้นใหญ่ คิดว่าน่าจะหล่อเลี้ยงลำต้น ต้นนี้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมตัดออกไปนะครับ ก็ ต้องลุ้นดูว่าจะรอดไหม ถ้าเกิด ลำต้นใหญ่นี้ส่งน้ำเลี้ยงมาทางนี้ก็รอดนะครับ แต่ถ้าไม่ส่งมานี่ก็ กิ่งนี้อาจจะหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเตรียมกระถางนะครับ กระถางนี่ก็ อาจจะลดลงได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะหากระถางที่มันเล็กกว่านี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมก็เปลี่ยนกระถางนะครับ ใช้ กระถางทรงกลมแต่จะก้นลึกนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า ดินที่ติดกับรากเขาเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับ ก็ ใช้หินภูเขาไฟล้วนนะครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟเนี่ยเป็น เบอร์1นะครับ ไม่ผสมกับเบอร์0นะครับ เพราะว่า ไม้ค่อนข้างโตนะครับ ก็เลยใช้ เบอร์1ไปเลยนะครับ มีดินติดอยู่กับตุ้มนะครับ เป็นดินเหนียวครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ลองดู อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีนะครับ ใช้ ตะเกียบก็ได้นะครับ ของผมเป็นปลายพู่กันนะครับ ทิ่มลงไปให้ ดินเขา นะครับ ดินเขาเข้าไปในรากทุกเส้นนะครับ ให้แนบกับราก อย่าให้เกิดความ ช่องว่างระหว่างรากกับดินนะครับ อันนั้นไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ไม้ ทิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับของการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูรวมๆ โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับต้นตะโกต้นนี้นะครับ สวนป่า ผมวางด้านนี้ไว้เป็นด้านหน้านะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ต้นสนไม้สวนป่าเนี่ย ต้นไหนที่โตสุดจะสูงสุดนะครับ ในกรณีนี้มี2ต้นที่เท่ากัน ผมอยากได้ระดับที่แตกต่างกันก็เลยเลือกต้นใดต้นหนึ่ง ผมไม่ชอบเลือกไม้ตรงกลางให้มันโตสุดนะครับ ผมจะเลือกแบบขอบขอบริมๆ คือไม่อยากให้สองข้างมันเท่ากันนะครับ เป็นเรื่องของความสมดุลในการจัดองค์ประกอบศิลป์นะนี่อาจจะต้องเรียนรู้กันอีก ทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าต้นทางซ้ายสุดนะครับ สูงสุดนะครับ เป็นต้นที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาด้านทางนี้ฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับต้นนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด ติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้าผมลงคลิปใหม่ท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปกับตะโกทรงสวนป่ารากเดี่ยวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ